ตอนนี้ก็อยู่ cafe de chote ไม่ได้มานาน ได้ลาเต้กินแล้วเราก็ ไปทำงานต่อ อยู่เพชรเกษมนี่เอง สวยอะ เนี่ยบ้านในฝันเลยเนี่ย นะ ทำบ้านเป็นร้านกาแฟนี่อันนี้ ในฝันเลยอะ แต่น่าจะต้องมี อย่างต่ำห้าสิบนะเนี่ย ใช่ป่ะ เนี่ยเอาอย่างนี้เลยเนี่ย แล้วเราก็ ปลูกบ้านไว้ใช่ไหมแล้วมีอย่างนี้ด้วยนะ ตรงนี้ก็เป็นลานจอด ลานจอดรถ ไว้ขายรถ <laughs> เนี่ยทำลานกว้างๆหน่อยนะ ไว้ขายรถตรงนี้นะ นะเออลานจอดซุปเปอร์คาร์ จอดได้แบบโล่งๆนี้หน่อยอ่ะ ตอนนี้ทำได้หลายอย่างนะเป็น ถ่ายนู่นถ่ายนี่ได้เลยอ่ะ ไปละกลับไปทำงานต่อละ